สวัสดีครับ changhai channel วันนี้ เรามาเยี่ยมพลายมาริโอกับพังปามี่ครับ ไม้เริ่มจะหมดแปลงแล้วครับนะครับจากข้างบนด้านบนสุดก็หมดแล้วครับเหลือแค่หย่อมนี้หย่อมเดียวแล้วครับ เหลือไม่กี่ต้นแล้วครับไม่กี่วันก็จะได้พักผ่อนกันแล้วครับ พักผ่อนแล้วก็ผสมพันธุ์กันครับ ดูครับผลงานของ เจ้าพลายมาริโอกับพังปามี่ครับ โรงงานหยุดสองวันก็กองเต็มหมดแล้วครับ เก็บไม้เรื่อยๆครับเก็บไม้เรื่อยๆนะครับ ช้าง จะได้ไม่เหนื่อย นะครับอยู่บนอยู่บนเนินสุดครับ กำลังจะพาไม้ลงมาแล้วครับได้ยินเสียงครับ อยากจะบอกว่าอาชีพคนตัดไม้คนค้นไม้ก็เป็นอาชีพที่หนักอาชีพหนึ่งครับต้องมีใจรักจริงๆแล้วก็มีความอดทนจริงๆครับ ดูครับโคลนอะไรเต็มหมดแล้วครับ ทั้งโคลนทั้งน้ำทั้งอะไรนะครับ แต่ว่างานมันอยู่ตรงนี้ครับ ความท้าทายตรงนี้เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ แล้วก็ต้องจบปิดงานให้ได้นะครับ ถ้าทำแล้ว ไม่ถึงครึ่งแปลงก็ทิ้งไม้ก็ไปสวนอื่นหรือว่าไม่ทำแล้ว งานต่อไปก็คือจบไม่มีคนจ้างครับรับแล้วก็ต้องรับให้ตลอดครับนี่คือความสุดยอดครับของ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ กว่าจะถึงช้างก็สักพักครับ ได้ยินแต่เสียงเครื่องเรื่อย ในแปลงไม้ก็ได้ยินแต่เสียงเครื่องเครื่องครับ หอบครับ เป็นการออกกำลังกาย ให้ระบบทางเดิน หายใจคล่องขึ้นครับ จากบุหรี่จากเหล้าจากกาแฟทุกสิ่งทุกอย่างครับ พอฝนแรงก็จะดีหน่อยครับดูหน้าดินนะครับ ช่วงที่ฝนตกก็คือ ลากลงก็หนักครับ เพราะว่าดินมันเปื่อยเป็นโคลนนะครับ แล้วก็ไม้ก็จะลง ยุบลงไป ห่อตัวครับทำให้น้ำหนักช้าง ทำให้น้ำหนักไม้เพิ่มขึ้นครับ เพราะงั้นครั้งก่อนที่ว่า ผม มาช่วงหน้าฝน ผมก็ให้ลาก จากข้างบนสันนะครับ แล้วก็ป้าย ป้ายไปด้านบนนั่งแล้วก็ งัดลงครับ ครับงัดลงคุยลงนะครับ อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ก็ ฝนแรงแล้วก็ลากลงได้ครับ ช้างไม่หนักครับ พอหน้าแล้งแมคโครขึ้นได้ก็เนี่ยครับ ขึ้นมาขุดทางมาขุดถนน ให้ช้างได้ลากง่ายครับเครื่องจักรและช้าง อาศัยซึ่งกันและกันครับ คุณผังปามี่ยืนอยู่ครับ ไม้ขยับมาเรื่อยๆใกล้จะหมดแล้วครับ ก็เหลือ เฉพาะด้านหน้านี้แหละครับ ที่เห็นครับเนี่ยครับ ไม่กี่ต้นแล้วครับอยู่ประมาณสัก ยี่สิบต้นเต็มที่ครับ นี่ครับคือการงานไม้ครับไม้ก็ต้องเก็บให้หมดครับ นะครับเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบก็สำคัญนะครับ แล้วก็การดูแลการทำไม้ ทำยังไง จะให้ช้าง หนักน้อยที่สุดนะครับ ก็ ต้องมีสมองความคิดอีกครับ ที่มองมองกันคือ ความทรมานการทารุณช้างนะครับที่ดูเป็นการทารุณช้าง บางครั้งเรายังมองออกเลยครับเจ้าของคนเลี้ยงช้างเอง ก็เปรียบเสมือน ควานช้าง พูดหยาบๆนะครับโง่หรือเปล่านะครับ แค่ หาวิธีการ ให้ช้างทำงาน ได้สบายๆก็ไปลงเส้นทางที่มันยากๆนะครับโง่หรือเปล่าแล้วก็หวังแต่เงินไม่สนใจช้างหรือเปล่าครับสำคัญประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ช้างทำงาน เราอยู่บ้านผมอยู่บ้านครับ ก็กังวลใจ ทุกวันครับไม่ได้มาเห็นช้างนะครับ แต่ด้วย ความที่ ผมมั่นใจควานนะครับเพราะควานที่ผมคัดสรรมาก็คือ เกินร้อยครับดูแลช้างดี ก็เลย หายห่วงครับ พามาริโออยู่บนครับ เก็บจากข้างบนลงล่างนะครับ ก็ช้างเหนื่อยรู้แล้วครับว่าเหน็ดเหนื่อย แต่หลังจากนี้ก็คือถ้าแปลงใหญ่แบบนี้เป็นเดือนเดือนกว่าๆ ก็ขอพักสักอย่างต่ำก็ต้องครึ่งเดือนครับ สงสารช้างครับ เพราะเขาคือสมาชิกในครอบครัวของเราครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ช้างที่ขึ้นเขาลงห้วย ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ มันไม่มีทุกเชือกนะครับนะครับ ไม่ใช่ว่าช้างมาจับใส่สายลากไม้แล้วจะลากได้ทุกเชือกครับบางเชือกแค่ไล่ขึ้นก็ไม่ขึ้นแล้วครับบางเชือกพอขึ้นไปแล้วบนสุดก็ไม่ลงครับทีนี้ทำไงครับ บางคนก็นั่งร้องไห้ครับบางคนก็เอาหอกเอา ไม้เอาอะไรมาแทงจนขาช้างเละหมดครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันยากครับนะครับคนวิพากษ์วิจารณ์มันง่ายแต่คนทำมันยากนะครับ
โอ้ย บอกไปเลยมึง รวม เป็นกันรวม เฮ้ย ได้ผักได้ผักไอ้ด้วยเดี๋ยวแบ่งนี่เลย
พังปามี่ครับ แน่นตุบ รูปร่าง
ฝากไป ตั้งอย่างนั้นไปนานจักผักฝากบ้านก่อน ไปฝากตัวเราวัน
ทำไปหยุดไปเล่นไปครับอยู่ที่ร่ม
ได้ได้คุยคุยได้คุยคุย ได้ได้คุยคุย คุย ครับคุย คุย เฮ้ย ได้มาได้มือมาได้มาได้แม่แม่มือมือ โอ้ย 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 โอ้ย
Ui. Ui.ได้มาได้ ได้มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้ โอ้ ได้แก้วแก้วยก เดี๋ยว โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้เอาแล้วได้มาได้ โอ้ย ยก โอ้ยเอาอยู่ดู ได้มาได้มือ ได้มาเอ็ม ยกเอา ลุงต้มนี่ มันแน่นโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 คนคนมาคุย โอ้ย ได้ คนคนมาคุย ว่ามาโอ้ย คุยคุย นั่นแหละ โอ้ย เอาคุยคุย ว่าลังคุย คุยโอ้ยโอ้ย คุยโตคุยโต อ๋อน้อยอย่างผ้ามันเงียบอยู่นั่น ผ้ามาผ้า มาเอ้ย เอ้ย เร็ว เฮ้ยเงียบไหมเฮ้ย มันจางมันเหนื่อยครับ คนการเหนื่อยนะครับเออทำเรื่อยๆวันท่องเที่ยว
อืม
ทำเล่นๆตั้งเรื่องมันนั่นไปเร็ว
ช่างดีเด็กกะละได้พูดได้แบบนี้ห้ากันได้เร็ว ช่างตัวร้อนๆมันจะทำได้ต้องวังเนื้ออีตาย
โอ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว่าไอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 ไปเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ได้พอแล้วแควนเอาลูกเอา
เฮ้ย เฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย ไปเฮ้ย ว่ามาขึ้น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 มา ว่ามาขึ้นมาขึ้นเฮ้ย
อืมนายปลัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา
เอา เดี๋ยวหลังคว้ามาคว้ามาคว้าเลย คว้าจะด้วยคว้า
ก็อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนัว นัว ไปน่วงไป น่วงไป ไป ไปไปน่วงไป น่วงไป น่วงไป พอแล้วลูกพอแล้ว ได้
เอา
เอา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  เนี่ยกับไม้ ต้องพินิจพิจารณาว่าช้างลากหงายแบบไหนต้องพิเคราะห์ต้อง ต้องบังคับไอ้ช้างผ่าไม้ครับบางคน ติดไม้แล้วแหละช้างไปทางเนยไปตกเหี้ยวหลงว่าหยิกอย่างเดียวโออาโออาครับนักเกินไหมครับ ต้องร่านจางครับ
ที่มัน ดึง
อะไรผมกวายเกี่ยวไหม
เอา ถอยชิดมาชิด ถอยชิดมาชิดมาชิด ถอยชิดมาชิดมา
ว่าไม้ออกก็ต้องไปอยู่ที่ปลายไม้ครับถ้าแม่งก็อยู่ติดช้างไปเลยครับ
ชิดมาชิด
อยู่ปลายไม้ก่อนครับ ทอดสองต้นไปครับ อีกต้นไว้เป็นกันย้ายไม้ตกทางเป็นเที่ยวเที่ยวรอบต่อไปครับ ช้างจะได้ไม่นักเกินครับไม้จะไม่ตกเอี้ยวครับ ครับแล้วมาตั้งไว้ แล้วก็เป็น กันเป็น สะพานไม้ไม้ตกข้างทาง แล้วก็มาเอาเที่ยวต่อไปครับ แล้วก็ช้างก็เดินไม่ไกลครับช้างก็จะไม่ไม่เหนื่อยครับครับ ไม่ใช่ว่าละรอบเรียบลงยาวไปแล้วขึ้นวันช้างขึ้นวันร่ำที่รอบครับ นี่ตอนบ่ายๆเย็นๆก่อนมาเอาไม้ที่ไกลๆนี้ ได้ครับ นี่คือวิธีการพ่นปลน พ่นแรงช้างครับเราก็ไม่ต้องเหนื่อยมากเกินครับ ซึ่งช่วงเวลาพักผ่อนแล้วครับ เล่นโคลนเล่นเถือกเล่นน้ำ ช่วงเวลาทำงานก็ทำงานครับ
ลักเมื่อนั้นยืนลงนอน โอ้ยเยอะตรงขี้เยอะเยอะขี้ขี้เยอะ ขี้วันชบน มันตีเป็นนิ่งอ้อมาเจอขี้เดินลาว
Changhai Channel.